สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ EP นี้ก็นำความน่ารักของน้องแมวนะคะ ดิฉันนำความน่ารักของน้องอลิสนะคะ น่ารักจังเลย ทำอะไรอะคะลูก ไปอยู่ในกล่องทำไมอะลูก ดูเขาดูสิคะ ดูเขาดู เขามองใหญ่เลย ตาเขาน่ารักมากๆนะคะ น้องอลิสเนี่ย น่ารักจริงๆเลย ดิฉันนะคะ เวลาไม่ได้เจอน้องนะคะ คิดถึงคิดถึงนะคะ คิดถึงทุกตัวเลย ทุกตัวมีความน่ารักของตัวเองนะคะ น่ารักอยู่ในตัวนะคะ เวลาดิฉันกลับมาดิฉันก็ไปหาน้องนะคะ ไปหาน้องนะคะ บางตัวเนี่ย ยอมให้กอด บางตัวก็ไม่ยอมให้กอดนะคะ แต่น้องอลิสเนี่ยที่หนึ่งเลย ดิฉันกลับไปบ้านนะคะ กลับไปที่ห้องแล้วก็ ไปเอาหมอนใบที่น้องอลิสชอบนั่งชอบนอนนะคะ เอาเข้าไปด้วย ปรากฏว่าพอเข้าเอาไปถึงปุ๊บ เอามาวางบนตัก น้องอลิสกระโดดขึ้นมานอนทันทีทันใดเลยค่ะ แล้วก็ดิฉันก็เลยกอดน้องนะคะ กอดน้องทั้งที่น้องนั่งบนหมอนนั่นแหละค่ะ น้องก็ยอมให้กอดแต่โดยดีนะคะ น้องอลิสน่ารักมากๆเลย เดี๋ยวนี้น้องอลิสน่ารักน่ารักนะคะ น้องอลิสไม่แสดงอาการที่ว่า ระวังตัวให้ดีนะ เดี๋ยวหนูจะตะปบเอานะ ไม่มีแล้วค่ะแบบนั้น น้องตอนนี้น้องน่ารักมากๆนะคะ ดิฉันน่ะเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยอยู่ หรือว่าไปหลายๆวันเนี่ยคิดถึงน้องมากเลยค่ะ พอเห็นน้องแล้วก็ยิ้ม ดิฉันยิ้มตลอดเลย เวลาเห็นน้อง น้องน่ารักน่ารัก ดิฉันน่ะ มีความสุขมากค่ะ เวลาอยู่กับแมวนะคะ มีใครเป็นเหมือนดิฉันบ้างคะ เวลาอยู่กับแมว มีความสุขสบายใจ หัวเราะยิ้มนะคะ แล้วก็มีความสุขอบอุ่น แล้วก็ได้หยอกได้ล้อได้เล่นกับเขา ได้มีกิจกรรมต่างๆนะคะ ทำกับเขามีความสุขมากๆเลยค่ะ น้องแมวนี่นะคะ ก็เหมือนกับน้อง หรือว่าลูกนะคะ ดิฉันเรียกว่าลูก ลูกของเราเลยค่ะ ดิฉันเองนะคะ เรียกเขาว่าลูกค่ะ ลูกคะ ลูกทำอะไรคะ ลูกกินอาหารแล้วยัง วันนี้ลูกเหนื่อยไหมคะ ลูกเบื่อไหม หนูเป็นยังไงบ้าง นี่แหละค่ะ ที่ดิฉันจะพูดจะถามกับเขาตลอดนะคะ น้องๆที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ดิฉันเรียกลูกทุกตัวเลยค่ะ มีน้องอลิส น้องเอสเม่ น้องเอสเวิร์ดนะคะ 3ตัวที่อยู่ในห้องนี้ลูกหมดเลยนะคะ ลูกๆของดิฉันเนี่ยน่ารักทุกตัวเลยนะคะ 2ตัวนี้ก็เป็นพี่กับน้องกันนะคะ พี่เอสเม่กับน้องเอสเวิร์ดนะคะ ดิฉันน่ะเคยเห็นภาพนี้ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันก่อนดิฉันเคยถ่ายทำให้ดูแล้ว พอกลับมาเมื่อวานนี้นะคะ ดิฉันเห็นรูปนี้อีกแล้วดิฉันก็เลยถ่ายนะคะไม่ทันได้เข้าบ้านถ่ายด้านนอกห้องนะคะปรากฏว่า2ตัวเนี้ยค่ะน้องเอสเม่กับน้องเอสเวิร์ดเนี่ยเข้าไปนั่งในไอ้ลูก ที่เป็นที่นั่งกลมๆเนี่ยนะคะน้องเอสเวิร์ดนั่งในที่นั่งแล้วก็น้องเอสเม่ก็นั่งอยู่บนขอบนะคะ2ตัวเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ2ตัวเนี้ยเขาจะแบบ น้องเอสเวิร์ดเนี่ยชอบเป็นสัตว์ตลอดเลยค่ะน้องเอสเวิร์ดเนี่ยเป็นผู้ชายพอเป็นสัตว์ปุ๊บก็จะวิ่งไล่ขี่พี่เอสเม่ พี่เอสเม่เนี่ยโดนน้องวิ่งไล่ขี่ประจำเลยมีอยู่ครั้งนึงนะคะพี่เอสเม่เนี่ยน่าจะโดนน้องเอสเวิร์ดเนี่ยแหละค่ะ กัดนะคะเป็นรอยที่คอแล้วก็เลือดออก เป็นแผลเป็นรอยแล้วก็เลือดออก น่าจะเป็นเพราะน้องเอสเวิร์ดนี่แหละค่ะ มีอารมณ์ก็เลยไปไล่ ขี่พี่เอสเม่ พี่เอสเม่ก็วิ่งหนีวิ่งหนีนะคะตลอดเลยน้องเอสเวิร์ดเนี่ยทำพี่เอสเม่ตลอดเลย แต่จริงๆสอง คนพี่น้องนี้นะคะก็เป็นพี่กับน้องกันนะ พี่เอสเม่กับน้องเอสเวิร์ดนะคะแล้วก็น้องอลิสของเรานะคะนี่นั่งอยู่ในกล่องน่ารักน่ารัก แก้มกลมๆตัวกลมๆ น่ารักไหมคะ น้องขาสั้นนิดเดียวนะ น้องขาสั้นค่ะ น้องขาสั้นตัวกลมๆนะคะ น้องอลิสนะคะ ดูสิคะเขามองขยิบตาเหรอลูก หนูนั่งทำอะไรอะคะหนูนั่งมองแม่เหรอลูก หนูนั่งทำอะไรอะคะ ว่าไงคะ นั่งสบายใจอยู่ค่ะ นี่น้องเอสเวิร์ดนะคะที่นั่งในลูกกลมๆอะค่ะน้องเอสเวิร์ดกำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นะคะ น้องอ่ะเป็นเด็กผู้ชายแสนซนนะคะซนตลอดเลยชอบต่อยมวยกับคุณพ่อของเขานะคะนี่เขาอยู่ไม่นิ่งนะเวลาคุณพ่อเขาไปในห้องนะคะเขาอ่ะ ไม่สนใจแล้วค่ะคุณพ่อเขาทำความสะอาดเขาไม่สน เขาดึงกางเกง <laughs> จะให้พ่อเขามาเล่นด้วยปรากฏว่าเมื่อวานนะคะพ่อเขาเข้าไปทำความสะอาด พ่อเขาก็ใส่กางเกงผ้าไปค่ะปรากฏว่าเขาก็ดึงกางเกงนะคะ เอาเล็บเขาเนี่ยค่ะ ไปข่วนไปดึง เพราะว่าเดี๋ยวตีเลยเดี๋ยวตีเลยทำไมคะ รู้ไหมคะ พอดีว่ากางเกงพ่อของเขานะคะ พอเขาอ่ะดึงปุ๊บเขาเอาเล็บไปข่วนทำให้ไปโดนเนื้อ ก็เป็นแผลเจ็บอะค่ะ น้องเนี่ยน้องเอสเวิร์ดไม่รู้บางครั้งอ่ะน้องเอสเวิร์ดชอบเล่นซนแล้วก็เล่นแรงนะคะ ก็จะโดน น้องเกี่ยวหรือว่าโดนเล็บน้อง หรือว่า น้อง โดนฟันโดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บางครั้งก็ได้เลือดมานะคะ หรือว่าเป็นแผลประมาณนี้ค่ะ จริงๆอ่ะน้องเขาเล่นนะคะ อันนี้ก็ เราหลังจากที่ มีอาหารให้น้องรับประทานนะคะ เป็นอาหารเม็ดน้องๆไม่ค่อยรับประทานกันค่ะ น้องๆก็จะรอแต่อาหารเปียกอย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวนี้ดิฉันสังเกตดูนะคะว่า3ตัวเลยค่ะ ไม่ค่อยจะรับประทานอาหารนะคะ ดิฉันก็เลยต้องแบ่งอาหารเปียกนะคะ ไปให้น้องๆทั้ง3ตัวเลยค่ะ อาหาร1ซองก็แบ่งกัน3ตัวค่ะ คนละ ถ้วยคนละชามกันนะคะ อยู่คนละมุมกันนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เขากินได้สะดวกนะคะ แต่ละคนเนี่ยปรากฏว่าพอกินกินกินไปปุ๊บ เขาก็เลียนะคะ ไม่ใช่เขาไม่ได้เคี้ยวออกมานะ เขาเลียใช้ลิ้นเลีย ปรากฏว่าเขาก็เคี้ยวไม่เป็น ก็คืองับมาไม่เป็นนั่นค่ะ เลียอย่างเดียว พอเลีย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 หมด เลียไม่ขึ้นแล้วค่ะ พอเลียไม่ขึ้นปุ๊บ เราก็ต้องเอาช้อนนะคะ ไปช่วยเขาตักขึ้นมา แล้วก็ให้เขารับประทาน น้องแต่ละตัวเนี่ยก็เหมือนกับเด็กเลยค่ะ รับประทานโดยการเลียอย่างเดียว เคี้ยวก็เคี้ยวไม่เป็น พอจะเอาขึ้นมาก็เอาขึ้นมาไม่เป็นนะคะ เหมือนกับเด็กๆเลย นี่แต่น้องที่น่ารักที่สุดนะคะ ก็คือน้องอลิสนะคะ น้องอลิสเนี่ยนิสัยดีมากเลยค่ะ พอน้องนะคะกินของน้องเสร็จนะคะ หรือน้องจะพยายามกินหรือว่าเลียเนี่ยจนเกลี้ยงเลยนะคะ น้องจะนิสัยดี เพราะว่าน้องอะเหมือนกับว่า ถ้าเขาให้อะไรนะคะ น้องก็พยายามกินให้หมด รับผิดชอบของตัวเอง แล้วก็เวลาเพื่อนกินไม่หมดก็ต้องไปรับผิดชอบของเพื่อนด้วย น้องอลิสจะเป็นอย่างนี้ค่ะ แต่น้องเอสเม่นะคะ เนื่องจากน้องเอสเม่เนี่ยกินอาหารเม็ดไม่ได้ เขาก็เลยมากินอาหารเปียก รอกินอาหารเปียกอย่างเดียว ดิฉันรู้เลยว่าน้องเอสเม่เนี่ยอยู่ในห้องทั้งวันน่ะ ไม่ได้รับประทานอาหาร เขาจะหิวมาก พอเขาหิวมาก เขาไปกินอาหารสักเม็ดสองเม็ดหนึ่ง เขาเคี้ยวไม่ได้ เขาก็หยุด พอหยุดปุ๊บ ตอนเย็นๆหรือค่ำๆก็ตามนะคะ เวลาดิฉันกลับไปหรือว่าพ่อเขากลับไปนะคะ เขาก็ขอออกไปข้างนอกค่ะ ขอออกนอกห้องเพื่อที่จะมารับประทานอาหารแล้วก็มาวิ่งเล่นนะคะ น้องเอสเม่ตัวนี้นะคะ ก็เลยตัวผอมนิดเดียว ตัวนิดเดียวค่ะ เป็นพี่เพื่อนพี่คนโตนะคะ แต่ว่าตัวนิดเดียว อันนี้คือน้องเอสเวิร์ดนะคะ น้องเอสเวิร์ดที่ดิฉันเล่าให้ฟังว่าเป็นน้องผู้ชายแสนซนชอบต่อยมวยกับคุณพ่อนะคะ ตัวนี้ตัวกลมๆใครคะ น้องอลิสนะคะ น้องอลิสของเรา แล้วก็น้องเอสเวิร์ดนะคะ แต่ละตัวแต่ละตัวก็รับประทานอาหารของตัวเองนะคะ รับประทานเสร็จแล้ว เลียขึ้นมาไม่หมดก็ต้องให้คุณแม่มาช่วยนี่ละค่ะ คุณลูกรับประทานไม่หมด รับประทานไม่เป็นคุณแม่ก็ต้องช่วยนะคะ คุณแม่ก็เข้าไปหาคุณลูกๆทุกวันค่ะ เข้าไปเล่นแล้วก็ไปให้อาหารเขานะคะ ไปหยอกเขา ทุกวันทุกวันทุกวันนะคะ มันคือกิจกรรมที่ดิฉันจะต้องทำก็คือกลับจากที่ทำงานปุ๊บก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าปุ๊บก็จะเข้าไปเล่น กับน้องๆก่อนนะคะ แต่ว่าบางวันนะคะ ก็กลับมาดึก พอกลับมาดึกก็ขี้เกียจแล้วค่ะ ไม่ลงไปเล่นกับเขานะคะ ก็ปล่อยเขานะคะ บางวันนะคะ ก็ดึกดื่นแค่ไหน บางครั้งก็เที่ยงคืนเลยนะคะ ไปเล่นกับเขาก็คือไปรบกวนเวลานอนของเขาก็ไม่รู้นะคะ ก็ อยากจะให้ดูกิจวัตรประจำวันของน้องๆกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ดิฉันก็ ถือว่าเราได้ดูน้องๆนะคะ ได้ ดูแลเขา ดิฉันว่าดีค่ะ มีน้องแมวนะคะ นอกจากน้องแมว3ตัวนี้แล้วก็ยังมีน้องแมวที่เป็นแมวบ้านอีก3ตัวนะคะ แมวบ้านที่ดิฉันให้ดูนะ มีน้อง โอเลี้ยงนะคะ ที่ตัวสีดำๆ แล้วก็น้องโอเล่นะคะ ที่ตัวขาวๆหูชี้นะคะ แล้วก็น้องโอลิฟ ตัวดำๆขาวๆนะคะ 3ตัวนั้นก็น่ารักนะคะ อยู่เงียบอยู่กันเรียบร้อยนะคะ น่ารักทั้ง3ตัวเลย แล้วก็3ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ ดิฉันก็เล่นกับน้องแมวอยู่2ห้องเนี่ยค่ะ ห้องนี้กับห้องโน้น แต่โดยมากมาเล่นห้องนี้นะคะ เพราะห้องนี้นะ มีที่นั่งเล่นกว้างขวางค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ EP หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นทาสน้องแมวนะคะ หรือว่าติดตามความน่ารักของน้องแมวนะคะ ก็มาดูคลิปนี้นะคะ มาดูความน่ารักของน้องๆนะคะ น้องอลิสของเรานะคะ คือตัวเอกของเรา เราจะเจาะที่น้องอลิสตลอดเลย แต่จริงๆนะคะ ดิฉันก็ถ่ายทั้ง 6 ตัวนะคะ แต่ละตัวก็มีความน่ารักของตัวเองนะคะ EP นี้ก็ลากันไปด้วยภาพของน้องอลิสนะคะ อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องดิฉันด้วยนะคะ Sit_Nuts Channel ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ